มาดูเรื่องของที่น้องเฟรนช์ฟรายได้เกริ่นไว้ครับคนที่ถูกแก๊งมิจฉาชีพโทรเข้ามาเนี่ยเพื่อจะปั่นกระแสบ้างเพื่อที่จะหลอกขายสินค้าต่างๆบ้างจริงๆบางทีก็อาจจะไม่ได้หลอกแต่จะแนะนำขายสินค้าก็มีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคนที่รับสายเนี่ยบางทีสติสตังตั้งตัวไม่ได้
อืม
ก็ตกเป็นเหยื่อบ้าง
ค่ะ
ครับ
นะครับหรือว่าบางคนก็สูญเสียเงินทำตามมิจฉาชีพเหล่านั้นบ้างแต่ไม่ใช่หญิงสาวรายนี้ครับหญิงสาวรายนี้ตั้งสติได้ไม่พอแถมคุยไปคุยมาพาเขาออกนอกลู่นอกทางกลับมาทางของเรา
ค่ะ
แล้วจากนั้นมีแม้กระทั่งบอกว่าพี่ หนูร้อนเงินน่ะโอนเงินมาให้ได้ไหม <laughs> มีให้มิจฉาชีพโอนเงินเข้ามาด้วยนะครับไปดูเทคนิคของเธอกันว่าเธอคุยกับมิจฉาชีพอย่างไรหรือโทรคุยกับคนที่โทรเข้ามาให้เธอโอนเงินอย่างไรกันบ้างนะครับ
อะไรครับ คนที่มีตังค์แล้วก็ไม่เป็นไรครับผมนะครับ
แต่พี่แต่พี่ร้อนไหมเดี๋ยวหนูโอนให้
ก็ยินดีด้วยนะครับ
แต่พี่ร้อนเงินใช่ไหม
คุยอย่างเป็นมิตร
นี่ฮะ
กับ
คุยอย่างเป็นมิตร
<laughs> เขาบอกเลยคุยอย่างเป็นมิตรเปิดบทบทสนทนา
ค่ะ
พี่ร้อนเงินไหม
อืม
เดี๋ยวหนูจะโอนเงินให้
ครับ
ค่ะ
เปิดมาแบบนี้คนที่โทรมาจะขายสินค้าหรือจะเป็นมิจฉาชีพก็งงนะครับ
คอลเซ็นเตอร์งงเลย
ไปไม่ถูก
เออก็จะ
ค่ะ
อะไรเนี่ยฉันโทรมาจะขายผลิตภัณฑ์เธอจะมาโอนเงินอะไรให้ฉัน
อืม
คุยอย่าง
อีกฝ่ายนั้นวางสายไปแทบไม่ทันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนมิจฉาชีพเขาก็จะมีเทคนิคของเขาแหละ ในการหลอกล่อบ้างชวนคุยต่างๆนานาบ้างไม่ละทิ้งความพยายามครับวางสายกลับไปไม่พอโทรกลับมาใหม่ตั้งสติได้แล้วโทรกลับมาอีกรอบหนึ่งคราวนี้เป็นเสียงฝ่ายหญิงกันบ้างที่โทรเข้ามา และหลังจากนั้นล่ะครับความสนุกสนานความบันเทิงของเธอก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับไม่ใช่ว่าเธอจะถามว่าเธอเธอจะโอนเงินให้ไหมพี่ร้อนเงินไหมพูดคุยภาษาไทยได้ไหม มิจฉาชีพโทรเข้ามากลัวว่าปลายทางเนี่ยจะไม่ใช่คนไทย
ค่ะ
พูดคุยภาษาไทยได้ไหมเธอบอกว่าเป็นคนเกาหลีพูดไทยได้นิดหน่อยแน่แต่ดูนะครับเธอตั้งตัวได้เรียบร้อยเนี่ยเธอก็พูดภาษาไทยปนๆเกาหลีเล็กน้อย
ค่ะ
แต่มิจฉาชีพเริ่มที่จะเสนอเสนอขายเครดิตเกมออนไลน์ให้ระหว่างพูดคุยไปพูดคุยมาคงจะเอะใจเอ๊ะทำไมเป็นสาวเกาหลีพูดไทยชัดจัง ภาษาไทยเริ่มหลุดออกมา
ค่ะ
เธอก็เลยบอกไปว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เกิดอุดรค่ะ
ค่ะ
แต่แค่อยากมีสามีเป็นคนเกาหลีเออเลยอยากจะเป็นคนเกาหลีซะอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
และเธอก็เปลี่ยนเกมเลยครับอันนี้ฟังดีๆคุณผู้ชมแม่ไม่น่าเชื่อครับว่าเรามีเทคนิคได้ขนาดนี้ จากฝ่ายรับเนี่ยคือเวลาเขาโทรเข้ามาเราก็ต้องพูดคุยตามเกมของเขา
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนเกมมาเป็นฝ่ายรุกครับเดินตามช่องทางเกมของเธอเลยไม่ปล่อยโอกาสให้มิจฉาชีพเสนอขายเกมเครดิตออนไลน์ต่อไป
อืม
ฝ่ายกลับกันครับเธอ เสนอตัวเองเป็นบทเพลงจากแดนกิมจิประกาศเลยว่าความเป็นไทยหัวใจเกาหลีและเธอก็ร้องเพลงไปร้องเพลงไม่พอปรับทุกข์ไปด้วยนะครับบอกว่าอยากเป็นเน็ตเกาหลีเน็ตไอดอลเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่มีค่ายไหนรับเธอเข้าสังกัดเนี่ยสิไปดูนะครับว่าเวลาเธอเปลี่ยนบทและเธอเปลี่ยนบทบาทจากสาวเกาหลีที่บอกว่าอยากมีสามีเป็นเกาหลีเปลี่ยนมาเป็นคนอยากเป็นเน็ตไอดอลเกาหลีเนี่ยเป็นยังไงครับ
ฟังหนูร้องเพลงได้ไหม
อ่ะมาร้องให้หนูฟังหน่อย
Yeah ดอก so money
อันตมันนะดักคุณแม่เนี่ย
แล้วว่าพี่ที่ฝึกร้องใหม่ดีกว่านะเพราะพี่ร้องแบบนั้นหรือเปล่า
เราอยากเป็นไอดอลเกาหลีด้วยแต่เขาไม่รับเราอะ
อ๋อชอบลิซ่าเหรอ ชอบลิซ่าเหรอ อ๋อชิชชูไหม
พี่โอนเงินมาให้หน่อยได้ไหม
เอาเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบก็พอ
ร้อง
เปลี่ยนเกมเลย ให้มิจฉาชีพโอนเงินมาให้นะคะ
พี่โอนเงินมาให้หน่อยได้ไหมถามไปอีกนะพี่โอนเงินมาให้หน่อยเขามาเสนอขายสินค้าเขามาเสนอขายเกมออนไลน์
ค่ะ
ร้องเพลงจนเหนื่อยนะครับเธอก็เปลี่ยนบทเลยตีเนียนไปเลยเป็นมิจฉาชีพถามแถมอีกฝ่ายหนึ่งอย่างออดอ้อน โอนเงินมาให้หน่อยได้ไหม โอ้มิจฉาชีพสายเปย์เขาก็ตอบกลับมาอย่างทันควันเลยนะครับบอกว่าอ่ะน้องเอาเท่าไหร่ล่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเอายี่สิบบาทก็พอครับพี่จากนั้นเธอรุกกลับแบบไม่ตั้งตัวเลยนะครับถามว่าอ้าวที่โทรเข้ามาเนี่ยเขาให้ค่าโทรเท่าไหร่หนูเนี่ยอยากทำด้วยพี่
ค่ะ
รับคนทำเพิ่มไหมแม่อยากจะไปเป็นเพื่อนในแก๊ง
อืม
call center เช่นเดียวกันนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็ตอบไปไม่ถูกเลยทีเดียวครับสุดท้ายขอตัววางสายไปแล้วก็ไม่โทรกลับมารบกวนเธออีกเลยนะครับเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันดูครับ
ค่ะ
เกาหลีไปไหม
พูดได้
พูดให้หนูฟังหน่อยค่ะ
เกาหลี
บทนี้อย่างแห้งแต่ก็ตามนางไป
ค่ะ พี่รู้ไหมว่านรกมันร้อน
อุ้ยทุกวันนี้ก็เหมือนซ้อมตกนรกอยู่นะ ตอนนี้ไม่กลัวแล้วไปแล้ว
ย้ำอีกครั้งนะคะ คนที่โทรเข้ามาคือมิจฉาชีพค่ะ ไม่ใช่อีฉันค่ะ ฉันเป็นคนดีค่ะ
เพื่อนที่ถ่ายคลิปไปก็บรรยายเหตุการณ์ไปนะครับ
ค่ะ
ท้ายคลิปหญิงสาวก็บอกว่าจากการคาดเดาเนี่ยเขาได้เบอร์โทรศัพท์มาจากเว็บหวยออนไลน์ครับซึ่งถ้าหากใครรับสายแล้วห้ามเลยนะครับห้ามทำตามที่ผู้โทรโทรเข้ามาบอกให้เราทำห้ามทำโดยเด็ดขาดครับ
ครับ
เอานับตั้งแต่เรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับก็ทำให้มีกระแสไวรัลเลยครับพูดถึงเรื่องของการรับมือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรเข้ามามีคนชมคลิปนี้ไปล้านห้าแสนวิวแล้วนะครับแล้วก็มีชาวโซเชียลเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะจริงๆบอกว่าตลกมากค่ะผัดกันคนละบทเลยนะคะชอบค่ะชอบเนี่ยมีนะฮะแล้วก็บอกว่าอยู่ดีๆก็เป็นคนเกาหลีเฉย
ค่ะ อื
ใครวางก่อนคนนั้นแพ้มีแซวกันด้วยนะครับที่สำคัญครับก็บอกว่าขำไม่ไหวทำไมพูดไทยชัดจังนะก็เป็นการที่เข้าไปดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหและแถมบางคนบอกว่าได้แผนแล้ววันหลังเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาขอยืมมุกนี้ไปใช้บ้าง
ค่ะ
อืม
<laughs> พี่คะมีเงินให้ยืมไหมคะ
อืม
<laughs> เออนะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็นำเรื่องนี้มาเตือนภัยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีเบอร์แปลกๆ เป็นกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยแหละค่ะที่โทรเข้ามา อย่าหลงกลนะคะนำเรื่องนี้มาเตือนภัยกันค่ะ
อืม
อืม